สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม บ้านใหม่หรือเกม Roblox นี่แหละ เราจะมาเล่นกันนะอันนี้น้องเรานะ ดี ว่าไง เฮ้ย อ๋อได้ยินแล้วเหรอ มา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 อะไรกัน แล้ววันนี้เราจะมาบ้านเออเป็นบ้านอะไรกันดี เอาบ้านนี้ละกัน มีเจ็ตสกีด้วยกันเนี่ยอยู่นี่ บ้านที่มีเรือ บ้านที่มีเรือ นี่นะบ้านเราค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
เออหวัดดีหวัดดี
มีอะไรขายด้วยเหรอ ขายอะไรอ่ะ
นี่นะเรือเราที่เราใช้อยู่อันนี้นะเราใช้อันนี้อยู่
ขายอะไร ขายอะไรบ้าง
ขายอะไร
ขายอะไรบ้าง
ไม่ได้ขาย
อะไร
เอาเหรอ นั่งเลยนั่งเลยครับจะเอาอะไรดี
ร้านมันคือร้านขาย
เอาเหรอ
เออ
มาพูดตรงนี้ดิไม่ได้ยิน เอาเหรอเออเออไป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 นั่งเลย ไปเป็นอวกาศ
วันนี้
ไปเร็ว
วันนี้นะ
อืม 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 เก็บเสียงหน่อย ไป
เดินยังไงอ่ะ
ก็กดกากบาทไง
อยากเดิน แต่บา
ไปเร็ว นั่งเรือตรงนั้นก่อนซื้อของมาให้อะ โอ้โหโอ้ยไม่ใช่มืด เปิดของ เอาเป็น เมนูเด็ด เอาเมนูใหม่ใช่ไหม เมนูใหม่ใช่ไหม
กะเพราไข่ทอด
โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปให้ครับ กะเพราไข่ทอดใช่ไหมครับ นั่งโต๊ะเลยครับ เชิญนั่งโต๊ะเลยครับ เชิญเลยครับ เอากะเพราไข่ทอดใช่ไหมครับ
นี่มันอะไรเนี่ย
กินไปเถอะเมนูใหม่ครับ เดี๋ยววันนี้เราไปวิวไปนั่งเรือกันเร็ว ไปนั่งเรือกันเร็ว ไปเร็ว เราจะไม่ไปลำนี้นะ ลำนี้เราจะไม่ไปลำนี้ แต่เดี๋ยวเราจะไปลำนี้ ไปเราวิวพาไปนั่งเรือหน่อยดิอยากไปอ่ะ
มาดิ เพื่อน ทำไมอ่ะนั่งเลยเหรอ
ดี แต่ตอนนี้
นี่ไงเรือเรา
เราจะมานั่งเรือคันนี้
เรือเราเพื่อน
นี่เราจะนั่งเรือคันนี้กันนะคะ นี่นะ
เลยเลยเรา
ไปแล้วแล้วไปเร็ว ไปเร็วแล้วโอ้ยโอ้ย ขับเลย มา กูกูกู ไปเลยเพื่อน เลี้ยวเป็นว่าวิว อะไรนะ อะอะไรนะ ไปสิขับเรือไปเร็ว
มันนี่อันนี้
ไปเร็วไปเร็ว ไปตกน้ำ อะไรเหรอ
ข้างใน
เป็นแบบที่เหมือน Brookhaven นะครับทุกคนแต่ไม่ใช่นะ
ไปบ้าง
อยู่ไหนเนี่ย
หลัง
โอ้ไปไปไปเที่ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอารถออกมาก่อนรอก่อนนะเพื่อน
ตัวน้ำอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวแล้ว เพื่อนเราด้วย อุ้ยบิ๊กไบค์ซะด้วย โอ้โห ไป โอ้ยดีๆหน่อยดีๆหน่อย
เข้าไม่ได้เลย
ทุกคนครับไปเร็วไปเร็ว
ดูดูสาวเข้าทีละใช่ปะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังรออยู่ ขอแค่ที่เราใช้อย่างนี้นะ ขอแทนการใช้อย่างนี้ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสวนน้ำใช่ไหม ใช่วันนี้เขาบอกจะไปสวนน้ำ
ว้าไปเลย
ไปเร็ว
ว้าไปแล้วนะ
เออเออเออสวนน้ำไปเร็ว ฮาร์เบอร์แลนด์จุกกู จุกรูไปเร็ว อันนี้เราต้องไปทางนี้นะ พี่สวนน้ำอยู่ใกล้ๆไม่ใช่เหรอ ข้ามภูเขาไปเอง ไปเร็วเดี๋ยว เฮ้ยเอากองเอาที่ตีนี่มาด้วยดีกว่า เป็นของเหมือน Brookhaven แต่ไม่ใช่ อยู่ไหนเนี่ยกอง เห็นนี่ปะวิว วิว มีนี่ปะ กีตาร์ เดี๋ยวเรามาเล่นกีตาร์กัน กีตาร์ เอา
ไม่เก็บกางเกงในนั่นน่ะ
ตึ้ง ตึ้งตึ้ง
ของเองนั่นน่ะสองตัว
มีกีตาร์ด้วยคนจะดี
ข้างล่างอีกตัวสีเขียวน่ะ
ถึงนอน
ข้างล่างนี่กางเกงในทำร่วง หากางเกงใน นั่งเล่นง่วงกันอย่างนี้แหละ
ซื้ออะไรมั่ง ไปโต๊ะขึ้นดีกว่า
มาอ่านหนังสือเถอะวิว
มาถึงแล้วกระดานโต๊ะขึ้น
การบ้านมีไหมเนี่ย
อ่ะโต๊ะขึ้นกัน
มาอ่านนะ
แต่เรารู้วิธีเราโต๊ะขึ้นกดทิศทางตรงๆฮะ ทำไมอ่ะ ก็ให้มันเล่นไปสิ
มาอ่านหนังสือเร็ว
นี่เราจะพาไปดูกระดานโต๊ะขึ้น นี่อันนี้อันที่เราเล่นอยู่อันนี้ นี่ที่เราเล่นอยู่อันนี้ เอ้ยอันนี้ที่เราจะเล่นนี่เราเล่นอันนี้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาเล่นอันนี้
เออให้มันมาเขียนสระ
ต่อไปเราจะเล่นอัน
ฝึกมาหลายรอบมันไม่ยอม
นี้ต่อไปจะเล่นอันนี้
ถ้ามันเขียนสระได้จบมันจะอ่านได้
ไป กันเลยจุกรูมาถึงแล้ว เราจะไม่เอานี้นะ ขึ้นแล้วโอ้ยของของด้วย ซื้อนี้โอ้ แตงโมด้วย เดี๋ยวเราจะเล่นรถไฟ เหาะ
ถ้ากอไก่
ไป
กอไก่งองูอ่านได้แต่สระ
นั่งกันเดี๋ยวเรารอรถออกก่อนนะครับ หนึ่งสองสาม
ก็เนี่ยไอ้แต่ก่อนไปพามันเขียนไก่วาสองคนน่ะมันท่องได้รอบนึงแล้วแล้วมันก็ลืมไปรอบ
เมื่อไหร่จะไปนะ อุ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราจะกดอะไรไหมเอ้าเพื่อนเรามาแล้วเหรอ สวัสดีนะ เดี๋ยวรอมาใหม่นะเพื่อน บางคนได้ยินเสียงเราไหมครับ ได้ยินชัดใช่ไหมหรือว่าไม่ชัด ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมจะ มาใหม่ ปรับเสียงให้สุดนะ หนึ่งตอนนี้ไอไลน์มาเมื่อกี้อย่าไปสนใจนะ ห้ามดูไลน์นะ
เขียนสระ
โอ้แบบสระอู ห้ามดูไลน์ ดูเดี๋ยวเราจะไม่ลงคลิปเลย โอ้ สวยจัด มาถึงแล้ว เร็ว เร็ว มาเร็ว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 
แห้งเหนียว วันสิบบาท จากสามคำหมดแล้วผีบอกเรา วิวมาเขียนตลาดเร็ว
จะโดดทำไมอ่ะ ไปเลย บ๊ายบาย เราอันนี้จะนะ เดี๋ยวเราจะเล่น อี พี หน้าอันที่สาม เดี๋ยวเรามาเล่นอันอื่นก่อนเราเล่นที่นี้ก่อนนะ อีอันที่สามเราจะเล่น อี พี หน้า น้ำน้ำสวยมาก แบบนี้เราชอบเล่น เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อี พี ต่อไป ก็รอกันหน่อยนะครับ แต่ละวันก็ลงคลิปอยู่ ให้เราใช้เวลาประมาณ วันอาทิตย์เจ็ดโมงหรือจะหกโมงก็ได้ นะครับ ส่วนผมตื่นประมาณหกโมง
เปิดเบาๆดิ
ถ้าให้เราลงคลิปวันเสาร์อาทิตย์อะ เป็นแบบถ้าเช้าเช้าก็ เป็นวันธรรมดาก็ประมาณ เท่าไหร่ดี
ไม่เขียนเสร็จแล้วเนี่ย
ห้าโมงถึง
เขียนได้ไง
สองทุ่ม ไม่ใช่ว่าใช้เวลานะ คือนี่ เขาเรียกว่าเออ เวลาลงคลิป
แล้วเนี่ยสระอะไรเนี่ย พ่อบอกยังบอกให้เขียนสระ ไม่งั้นมึงไม่รู้ว่ามันคือสระอะไร เนี่ยแม่บอกมันอย่างนี้มันก็ไปอ่าน
มอคลิป
ได้
เราจะลงคลิป เสาร์อาทิตย์ สองทุ่มบ้าง สองทุ่มอาจจะไม่ตรง แต่ถ้าเป็นไวกว่านี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มอ่ะ เพราะว่า เราต้อง เวลาใช้งานเยอะ โทรศัพท์อะ ลงได้บางทีไม่บางทีไม่ เสาร์อาทิตย์จะลงกี่โมงก็ได้ เสาร์อาทิตย์ว่างทั้งวันบางวันก็ไม่ว่างอยู่ ก็ถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงพวกเราก็ ขออภัยด้วยนะครับ <coughs> ก็ ไม่ค่อยได้พูดเสียงไม่ค่อยดังเสียงแหบหน่อย ถ้าคนที่ไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับ อุ้ยเจออะไรแล้ว เจอแล้ว ปึ๊บปิ๊บโอ้โห โอ้จะกี่ชั้นกันแน่ อุ้ย ตั้ง ไหนมายัง ลงมาสิ โอ้ยเข้าไม่ได้ ต้อง ใช้โรบัสโอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ มา อ้าวไม่ดัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับที่มาดูกัน เราจะจบคลิปกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ